สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ ผมจะขออนุญาต เรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่เรากำลังจะไปลงประชามติกันเนี่ย ได้มีบทบัญญัติ ที่ ทำให้เกิดการปฏิรูปพรรคการเมือง พี่น้องทั้งหลายจำได้ไหมครับ ตอนที่เราชุมนุมกัน เราเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆด้านแรกที่เราเรียกร้องคือเรื่องของการปฏิรูปการเมือง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการเมืองเนี่ยครับ พวกเราได้พูดจากันบนเวที หลายครั้งหลายหน ความเห็นตรงกัน เราต้องการให้มีการปฏิรูปพรรคการเมืองในประเทศไทย ทำไมพวกเราคิดกันอย่างนั้นครับ เรารู้สึกได้ครับในอดีตที่ผ่านมา พรรคการเมือง ไม่ใช่พรรคการเมืองของประชาชน แต่เป็นพรรคการเมืองของนักการเมือง แล้วในแต่ละพรรค ก็จะมีนักการเมืองอยู่ไม่กี่คน ที่มีบทบาทในการบริหารในการจัดการกิจการทุกอย่างของพรรคการเมืองนั้นๆ ทำกันโดยกรรมการบริหารพรรคชุดเล็กๆมีหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคไม่กี่คนตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆของประเทศ ซึ่งเริ่มต้นที่พรรคการเมือง โดยที่ประชาชน ที่เป็นเจ้าของพรรคการเมือง ไม่มีโอกาสได้หุ้นเลย ไม่มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมเลย ร้ายยิ่งกว่านั้น พรรคการเมืองส่วนใหญ่ในประเทศไทย เป็นพรรคของคนคนเดียวครอบครัวเดียว คนเดียวบงการพรรคการเมืองทั้งพรรค คนเดียวคิดนโยบายทุกเรื่อง แล้วคนคนเดียวนี่แหละครับที่ทำให้ประเทศเราเกือบจะล่มละลายล่มสลายไปแล้ว เพราะเสียงเรียกร้องของมวลมหาประชาชน จึงเรียกร้องว่าต้องปฏิรูปพรรคการเมืองในประเทศไทยกันเสียที แต่ว่าท่านไปเสนอความคิดนะครับความคิดอย่างนี้ไม่มีนักการเมืองคนไหนพรรคไหนเขารับฟังท่านหรอกครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จัดการให้พวกเราเลยครับ ใครไม่ทราบไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 45 ดูเผินๆท่านเขียนว่า ประชาชนมีเสรีภาพ ในการรวมกันตั้งพรรคการเมือง ฟังดู นุ่มนวลนะครับแต่ถ้าไปดูเนื้อหาลึกๆของ รัฐธรรมนูญเขาบอกไว้เลยครับว่า จะต้องมีกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง และในกฎหมายที่ว่าด้วยพรรคการเมืองนี้จะต้องมีบทบัญญัติเอาไว้ครับ ว่าพรรคการเมืองนั้นจะต้องบริหารโดยเปิดเผยตรวจสอบได้ จะต้องให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางผมขีดเส้นใต้เลยนะครับอย่างกว้างขวาง ไม่ใช่ทำกันแค่5 คน 8 คน หรือในวงเล็กๆที่เป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคอย่างในอดีตนะครับต่อไปนี้คนที่รวมตัวกันจัดตั้งพรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคที่เขาเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงเขาต้องมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางทั่วถึงนะครับ ส่วนร่วมในเรื่องอะไรครับส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายพรรคการเมือง ไอ้ตรงนี้สำคัญครับ เพราะนโยบายพรรคการเมืองนี่เองที่จะกลายไปเป็นนโยบายของรัฐบาลเมื่อพรรคการเมืองนั้นๆชนะการเลือกตั้ง ดีหรือไม่ดีอันตรายต่อประเทศหรือไม่ เจ้าของพรรคการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองเขาได้มีส่วนตัดสินใจตั้งแต่ต้น นอกจากให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายแล้ว รัฐธรรมนูญยังบอกไว้อีกครับว่า ต้องให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางในเรื่องการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง พี่น้องประชาชนเคยได้ยินไหมครับ นักการเมืองบางพรรคโอหัง พูดถึงขนาดว่าส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้เป็นผู้แทนราษฎรตอนนี้ส่งเสาไฟฟ้าลงไม่ได้ครับ เพราะกฎหมายเลือกตั้งเปิดช่องว่าถ้าประชาชนไม่พอใจ ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหลายไม่ต้องลงคะแนนให้ ลงโนโหวต กาบัตรในช่องที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนเสียงให้ผู้ใด แล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้อีกครับว่าถ้าในเขตเลือกตั้งใด พรรคการเมืองต่างๆดูถูกประชาชนส่งประเภทเสาโทรเลขเสาไฟฟ้าลงสมัครรับเลือกตั้ง ประชาชนโหวตโนกันหมดไม่มีใครได้คะแนนเกินคะแนนโหวตโน จัดเลือกตั้งใหม่และบรรดาผู้สมัครเสาไฟฟ้าเสาโทรเลขทั้งหลาย ห้ามไม่ให้ลงสมัครอีกแล้วตบหน้าพรรคการเมืองเลยนี่ผมถูกใจมาก มันจะทำให้พรรคการเมืองต่อไปนี้ ต้องเคารพประชาชนมากขึ้น คำนึงถึงประชาชนมากขึ้น ต้องพยายามที่จะปรับตัวเองปฏิรูปตัวเองให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริง ผมชอบใจครับ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยว่าในกฎหมายพรรคการเมืองจะต้องกำหนดไว้เลยว่าสมาชิกพรรคการเมืองต้องสามารถดำเนินการทุกอย่างได้อย่างเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำ โดยคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนั้น เพราะอะไรครับ เราเห็นเลยบางพรรคการเมืองโน่นครับ ชี้นำบังคับมาจาก ต่างประเทศเลย สั่งมาเลยว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ต้องตั้งคนนี้เป็นผบ.ชน.ต้องตั้งคนนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อไปโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำไม่ได้นะครับ คนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองคนที่ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเพราะทำผิดกฎหมายถูกศาลลงโทษวันนี้จะไปชี้นำพรรคการเมืองไม่ได้ครอบงำพรรคการเมืองไม่ได้อีกแล้ว ที่สำคัญครับ พรรคการเมืองจะทำเป็นปากว่าตาขยิบ บอกว่าจะต่อต้านการซื้อเสียงแต่ไม่กำกับควบคุมลูกพรรคตัวเอง ไม่ควบคุมสมาชิกตัวพรรคตัวเองไม่ได้เลยครับ รัฐธรรมนูญกำหนดเลยว่าใน กฎหมายพรรคการเมือง จะต้องมีบทบัญญัติให้พรรคการเมืองต้องมีมาตรการในการกำกับดูแลสมาชิกพรรคตัวเองไม่ให้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง นี่เป็นหน้าที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ พรรคการเมืองต้องทำ คราวนี้รัฐธรรมนูญมาตรา 88 ครับก็บอกว่าพรรคการเมืองทุกพรรคที่ส่งผู้สมัคร ลงสมัครรับเลือกตั้ง ให้แจ้งชื่อคน ที่พรรคนั้นเตรียมเอาไว้เพื่อจะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ให้พิจารณาให้ความเห็นชอบ เลือก เป็นนายกรัฐมนตรีได้พรรคละ3ชื่อ พรรคการเมืองไหนไม่เสนอก็ไม่เป็นไรแต่พรรคการเมืองไหนต้องการให้ประชาชนเห็นว่า บุคคลเช่นไรที่พรรคการเมืองนั้นคาดหวัง จะให้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเผยต่อประชาชน ที่สำคัญที่สุดครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสสบัญชีรายชื่อนี่ผมชอบสสแบบเขตเลือกตั้งมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าสสแบบบัญชีรายชื่อนี่ไม่ค่อยออกแรงไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเดินหาเสียงไม่ต้องไหว้ใคร อาศัยใบบุญพรรคเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร แต่ว่าเอาเถอะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเขียนว่าให้มีสสแบบบัญชีรายชื่อแต่ที่ผมชอบก็คือว่าต่อไปนี้ พรรคไหนจะคัดเลือกใครส่งสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องให้สมาชิกพรรคได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกด้วยหัวหน้าพรรคจะส่งคนขัดรองเท้าคนขับรถลงสมัครไม่ได้แล้วครับนี่ถูกใจผมมาก ผมกราบเรียนกับพี่น้องครับว่าผมอ่านบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแล้ว ผมเห็นเลยว่า นี่คือโอกาสที่จะปฏิรูปพรรคการเมืองในประเทศไทยทำให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของประชาชนประชาชนที่มีอุดมการณ์เหมือนกันรวมตัวกันจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองร่วมกันกำหนดนโยบายร่วมกันคัดเลือกตัวบุคคลที่จะส่งลงสมัครรับเลือกตั้ง การเมืองจะดีขึ้นครับเป็นการเมืองของประชาชนไม่ใช่การเมืองของนักการเมืองอีกต่อไป เป็นไงครับ ฟังผมอย่างนี้แล้ว เชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงตั้งใจว่าจะต้องไปลงประชามติแล้วก็รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ได้ สวัสดีครับ
สู้ไป อย่าได้ถอย ว่าจุด อยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู